โยไฮสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวแบบ skin ของกล้าหาญกันเนาะได้จากกิจกรรมนี้แกดูมันสิฉันปวดหัวมากเลยอะ แกดูมัน โอ้ยฉันเวียนหัว ฉันจะอ้วกกับมันไปเปิดเสียงเกมแบบ แค่นี้จะได้มั้ง เดี๋ยวเราจะเอาไปลงบทแข่งขันกันดีกว่ามากดรอห้อง ถ้วยลบยับยับค่ะ เฮ้ยได้ห้องแล้วรอแป๊บนึง โอ้โหกล้าหาญก็มาว่ะ โอ้โหด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายก็ใช้สมบัติอะไรกันนะ ดูแป๊บ สมบัติอะไรกันนะ โอเค เราใส่ เครื่องยนต์ไปกันหน่อยดีกว่าฉันไม่มั่นใจดูเครื่องยนต์อยู่ไหนเครื่องยนต์อยู่นี่ ไป ผัดสองก็ผัดเป็นมันม่วงไป เห็นมันม่วงมันได้โดนบัฟมาอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเอามาเล่นหน่อย โอ้โอ้ แกจะปวดหัวกับ skin แกดูมันตาลาย โอ้ my god โอ้โห ชอบท่าสไลด์ว่ะ แล้วด่านสามเล่นไงวะไม่เคยเล่นเพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกเดี๋ยวโอ้ยไอ้ ไอ้ กูเล่นยากกว่านี้ อะไรอ่ะอ๋อความสามารถของแคนดี้ไหม ตกใจความสามารถแคนดี้ของกล้าหาญจ้า แค่ดูท่าวิ่งมันดิ เอื้อตก ขึ้นจากหลุมด้วย ไอ้ดูหน่วงๆด้วยนะประเด็นอึบอึบอึบ ทำไมหน่วงๆวะ โอ้ my god โอ้โอ้ พลาดไปแล้วหนึ่งอัน อ๋อจะบอกว่าเยลลี่อันเนี้ยไอ้เซตเยลลี่เนี้ยเป็น skin เยลลี่ของ1 เมษายนปีที่แล้วไอ้วันโกหกปีที่แล้วจ้า เห็นแบบวันนี้มันโกหกอะไรงี้ก็เลยเอามาใช้หน่อยนึงอะไรงี้ แต่กูจะบ้าตายกับ skin กล้าหาญ รู้สึกมันแบบ ไอ้ รู้สึกมันหน่วงๆอะ ใครหน่วงวะใครหน่วงบ้าง ฉันรู้สึกว่ามันหน่วงมากเลยนะ ดูดิ รู้สึกแบบ ไอ้หน่วงอธิบายไม่ถูกอะแต่มันหน่วงอะ ไปวิ่ง จะได้ที่เท่าไหร่วะเนี่ย จะบ้าตาย ไอ้โดนไงวะ เคจะไม่เคยเล่นโอ้ยชนเคจะไม่เคยเล่นด่านนี้ โอ้ยเขาเล่นไงอ่ะ ฉันไม่เคยเล่นด่านนี้อะฮะฉันเล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ตายแล้วตายจริง เอาข้ามตัวใหญ่อีก ไม่เป็นไรเราอินดี้จ้า แต่ฉันบอกเลยว่า skin นี้ ได้มาก็เก็บเข้าคลังไปครับต้องเอามันมาใช้ ฉันรู้สึกปวดหัวกับ skin มาก โอเคตกลงมา เกคิดสภาพเกไปวิ่งอยู่แบบนั้นเกจะไม่ปวดหัวหรอวะ อู้มันม่วงโดน buff มาเต็มเยอะจังเป็นล้านเลยเหรอ เป็นล้านเลยเหรอพี่ ฉันว่าไม่ใช่แล้วแม่งอยู่ที่ด่านแล้วแหละดูจากสภาพเพราะมันม่วงยังเป็นเลยเนี่ย อุ้ยหมุน เนี่ยปัญหาของการเล่นมันม่วงของฉันคือแม่งตกเว้ยไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะ ฉันพยายามเล่นแม่งมันตกอ่ะแต่แม่งมันก็ตก ปึ๊บ ฉันไม่สนอะไรแล้วจังหวะนี้ เอาแบบ มารีวิว skin กับไปรีวิวด่านก็แล้วกันเนาะอะไรอย่างงี้ <laughs> รู้สึกเครียดกับตานี้ นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ ด่านสุดท้ายเป็นอะไรเนี่ย มีชื่อด่านไหมอ๋อด่านพริกหยวก หวังว่ามันก็จะไปเก็บเยลลี่หมีไม่ได้ หวังว่ามันก็จะไม่โหดร้ายเนาะ โดน หมุน มันม่วงแบกอาหารเด้อ แกจะกลัวตก จะตกปะวะ ปึ๊บไป จะบอกเลยว่ากล้าหาญกับเยติแบกมากอะตาเนี้ยกล้าหาญไม่ทำหาอะไรไม่ได้เลยนอกจากวิ่งให้ได้ระยะ อาจจะตายจะตายจะตายเอือตาย ได้เท่าไหร่150 356 ล้านนี่ได้อยู่เด้อ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะจ้ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอ มันหมดเวลาแล้วมาดูกันว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ โอ้โห เห็นไหมแต่คนจริงก็ต้องเล่นเซตกล้าหาญใครเขาเล่นการไอ้ด็อกเตอร์กระดูกหรือไม่เล่นหรอกมีโยเกิร์ตเยอะจังวะ ไหนเรามาดูหน่อยดิ โอเคฉันจะบอกว่า skin เงาะสวยมากไอ้คุกกี้รสเงาะสวยมากเลยเว้ย แกฉันโดนตกอ่ะ ฉันว่าซีซั่นนี้ฉันเล่นเอา skin เงาะแน่ๆ แกดูเขาสิเขาหล่อมากเลยนะ หล่อหล่อมาก skin เยลลี่ก็สวยนะแต่มันก็รู้สึกแปลกๆมันเหมือนไอ้นั้นอ่ะ นั่นเหมือน skin แบบไอ้ขนมปลาหมึกอะที่เป็นขนมแบบ ห่อ5 บาทเลยรูปปลาหมึกอะแกโคตรเหมือนนะไอ้ข้างๆนั่นอะ ไม่หมึกก็ปูอะ <laughs> ฉันมองไม่มันเป็นรสเงาะเลยเว้ย แกดูนี่มันเหมือนไหมเนี่ย เหมือนมากเหมือนสุดๆ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเรา warp ไปตอนที่ไอ้ หมดเวลาแล้วกันจะดูว่าเราได้ที่อะไรกันเนาะ
โอเคมาเหลือ8 วิละ ฉันว่าฉันได้ที่5อยู่แล้วแหละดูจากสภาพ แย่มันแบบ ฉันวิ่งไม่เป็นฉันวิ่งไม่ได้ฉันต้องไปหัดวิ่งแล้วแหละด่านนั้นน่ะ นี่ไงได้ที่5จริงด้วยเอ้ยถ้วยติดลบจ้าล่าสุด <laughs> ไม่เป็นไร เราแค่มารีวิว skin เฉยๆ เอือตก โอเค ไปละ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ไม่ต้องกดแชร์หรอก กดไลค์ก็พอกดติดตาม แค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย สกินนี้บอกเลยว่า อย่าเล่นเถอะขอร้อง <laughs> ไปละ บ๊ายบาย